เห็นไหมคะ เห็นแบบฝึกของตัวเองไหม เห็นครับ ข้อที่ 1 ด้านนี้ เลขอะไรคะ
เลข 4 กับเลข 2
เลข 4 เครื่องหมายอะไรคะ
บวก
บวก เลขอะไรคะ
เลข 2
เลข 2 เท่ากับเท่าไหร่ 4 บวก 2 เท่ากับเท่าไหร่คะ
ได้ 6
ได้ 6 ครูผาตอบได้ 6 นะคะ เด็กๆ ว่าถูกต้องไหมคะ ครูผาตอบ 6 พี่เพชรตอบเท่าไหร่คะ 9 มีใครตอบอะไรอีกไหมคะ 8 มีใครตอบอะไรอีกไหมคะ เอาแค่สามคำตอบ เรามาตรวจหาคำตอบกันนะคะว่า ระหว่าง 6 9 8 ข้อไหนถูก เลขอะไรข้างหน้าคะ เลข 4 ยกขึ้นมา 4 นิ้ว บวกเท่าไหร่คะ
2
บวก 2 บวก 2 นับรวมกัน พร้อมกัน ดังๆ พร้อมกัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ได้เท่าไหร่คะ
6
6 เห็นไหมคะ คำตอบก็คือ 6 เติมเลข 6 ลงไป
ตรงไหน
ตรงเส้นนะคะ ตรงที่เขาขีดขีด
เส้นหลังของ
ตรงที่เขาขีดขีดข้างหลังนั่นเลยค่ะ
เลข 2 แล้ว
ใช่ อ้าว เร็วค่ะสัน อ้าว ข้อต่อไป มาข้างๆ ฝั่งนี้เลขอะไรคะ
เลข 3 กับเลข 3
เพื่อนๆ ช่วยครูผาด้วย เลขอะไรนะคะ
3
3 เครื่องหมาย
บวก
เลข
3
เท่ากับเท่าไหร่คะ
6
เท่ากับ 6 และเท่ากับเท่าไหร่อีกคะเพื่อนๆ
7
7
6
เท่ากับเท่าไหร่อีกคะ
6
มีคำตอบ 6 กับ 7 ยกขึ้นมา 3 นิ้ว โชกุนมานั่งประจำที่ ไม่ต้องวิ่งนะคะ นั่ง 3 บวกอีก 3 นิ้ว โชกุนยังไม่ยกนิ้วเลย ยกนิ้วมา สองข้างค่ะ วางดินสอ ให้เด็กๆ นับรวมกัน พร้อมกัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
คำตอบคืออะไรคะ
6
6 ถูกต้อง เติมเลข 6 ลงไป เติมเลยนะคะ ตามตัวอย่าง โฟวินจ๋า ข้างบน
แล้ว
ข้อไหนคะ 3 บวก 3 จ้า อย่าลบแรง เดี๋ยวขาด อ้าว ข้อต่อไป ข้างล่างลงมา เลขอะไรคะ
เลข 3 เลข 3 เลข 4
เอาเลขอะไรก่อน เลข 4 เครื่องหมาย
บวก
เลข
3
เท่ากับเท่าไหร่คะ
7
7 โอเค เพชรเท่าไหร่คะ
7
เพชรก็ได้ 7 มีใครเลขอย่างอื่นไหมคะ มีใครอย่างอื่นอีกไหมคะ
1
1 แล้วอะไรอีกคะ มีอะไรอีกคะ ไม่มีแล้วนะคะ มี 7 กับ 1 ตรวจคำตอบ ยกขึ้นมา 4 นิ้ว วางดินสอไว้ค่ะ แล้วบวกอีก 3 นับรวมกัน พร้อมกัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ได้เท่าไหร่จ๊ะ
7
7 เติมเลข 7 ลงไป ข้างล่างนะคะ ข้อข้างล่างนะคะ อย่าเติมผิดข้อนะคะ จ้า แบบนั้นเลยค่ะ
เติมแล้ว
เติมแล้ว รอคนที่ยังไม่เติม ข้อต่อไป ข้อถัดมาข้างๆ ฝั่งนี้เลขอะไรคะ บอกคุณครูหน่อย เลข เลขอะไรนะคะ
2 กับ 3
ช่วยกันทำมาหากิน เลขอะไรนะคะ มีแต่แอปตอบคนเดียว 2 เครื่องหมาย
บวก
เลข
3
ได้เท่าไหร่จ๊ะ
5
5 อ่ะ คำตอบ 5 แล้วอะไรอีกไหมคะ
4
4 อะไรอีกไหมคะ
5
จ้า 5 มีแล้ว มี 4 มี 5 มีอะไรอีกไหมคะ
9
9 เออ อ่ะ ไม่มีใครแพ้ ไม่มีใครชนะ ตอบได้ทุกคน ยกขึ้นมา 2 นิ้ว ยกค่ะ ยก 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 บวกเลขอะไรคะ
3
3 3 นิ้ว อ้าว นับรวมกันดังๆ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ได้เท่าไหร่คะ 5 คำตอบคือเลข 5 เติมเข้าไปเลยค่ะ เลข 5 เลข 5 อะไรคะ ท้องป่อง เก่งมากค่ะ อ่ะ ข้อต่อไป ข้างล่างลงไป เลขอะไรคะ
เลข
เลข
1 กับเลข 5
เลขอะไรก่อนคะ
5
เลข 5 เครื่องหมาย
บวก
เลข
1
ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ
6
6 มีใครเป็นอื่นไหมคะ
6
มีใครเป็นเลขอื่นไหมคะ
แปดครับ
ไม่มี อ้าว 8 มี 8 ด้วย มีอะไรอีกไหมคะ มีเลขอะไรอีกไหมคะ
เอา 6
ไม่มี โอเค อ่ะ มาตรวจคำตอบ ห้า ห้า บวกหนึ่ง ยกมือค่ะ ใครไม่ยกมือ ยกมือขึ้นมาให้คุณครูเห็น แล้วนับดังๆ พร้อมกัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ได้อะไรคะ
ได้หก
ได้หก ถูกต้อง อ้าว ข้อต่อไป ข้อสุดท้าย เลขอะไรคะ บอกคุณครูหน่อย
สองกับสาม
เลขสองบวกเลขอะไรคะ บวกเลขอะไร ดูดีๆ ค่ะ เลขอะไรคะ เลข
แปด
เลข
หนึ่ง
เลข เลขอะไรนะโฟวิน โฟวินเลขอะไรคะ นี่เลขอะไรคะ เออ เท่ากับเท่าไหร่
แปด
เท่ากับเท่าไหร่ แปด คำตอบแปด หนึ่งคน คำตอบอะไรอีกคะ
แปด
มีอะไรอีกไหมคะ
เจ็ด
อ้าว เจ็ด โอเค มา เอาแค่สองคำตอบ ยกขึ้นมา หกนิ้ว หก แล้วเพิ่มอีกสองนิ้ว ให้นับดังๆ ถ้าใครไม่นับช่วยเพื่อนคนนั้นจะได้นับคนเดียว อ้าว พร้อมกัน หนึ่ง พร้อมกัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ได้เท่าไหร่คะ แปด คำตอบคือแปด ถูกต้อง อ่ะ เติมเข้าไป แปด ไข่แฝดสองใบ อันนี้หก พี่เพชรยังไม่ตอบหกเลยค่ะ ยังไม่ได้ตอบหกเลย แล้วก็ตอบแปด เออ โฟวิน เลขหกกลับด้าน เอาใหม่ เลขหกโฟวินผิด มันต้องหันมาด้านนี้ เออ อย่ากลับด้านสิจ๊ะ เลขหกเหมือนตัวนี้ นี่ นี่เลขหกนะคะ อันนี้ก็เลขหกก็ผิด อันนี้ก็ผิดค่ะ กลับด้านนะคะ อ้าว ใครเสร็จแล้วยกมือ เสร็จแล้วยกมือ ซันลบออกให้สะอาดก่อน เดี๋ยวคุณครูตรวจไม่ถูก เดี๋ยวได้ศูนย์คะแนนนะ ลบดีๆ เอามือจับ จ้า มันจะขาด แล้วก็เขียนเลขหกให้มันถูกต้อง ไม่เป็นไร เดี๋ยวแก้ไขเพราะครูผารู้ เขียนเลยค่ะ ได้กันแล้วใช่ไหมคะ ต่อไป หน้าถัดมา ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เตรียมสีคนละหนึ่งสี เตรียมสีคนละหนึ่งสีไปหยิบมา คนละหนึ่งสี ใครมีวางอยู่ที่โต๊ะ โฟวินยืมกับซันได้หนึ่งสี แค่หนึ่งสีนะคะ หยิบมาหนึ่งสีเท่านั้น ไม่เอาเยอะ หยิบมาคนละหนึ่งสี ไม่เอาเยอะ หยิบมา ปื้ม
เอาสีอะไร
หยิบสีหนึ่งสีมา ไปหยิบมาหนึ่งสีอะไรก็ได้
แล้ว ครูแต่มีแล้ว
จ้า หยิบขึ้นมาไว้หนึ่งสี หยิบ อยู่ที่มือ โชว์ โชว์สีหนึ่งสีให้คุณครูดู พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วฟังคุณครูอธิบาย เด็กๆเห็นช่องไหมคะ
เห็น
มอง เห็นช่อง ช่อง ช่อง ช่องตรงนี้ไหมคะ
เห็น
เห็น แล้วใต้ช่องเลขอะไรคะ
เลข 0
เลข 0 เลข 0 เราไม่ต้องระบายสีใช่ไหมคะ ถ้าเลขถัดมาคือเลข
1
ระบายไปหนึ่งช่อง นี่ค่ะ หนึ่ง no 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 หนึ่งช่อง หนึ่งช่องคือแค่นี้ อ่ะ ครูทำให้ดู หนึ่งช่องคืออย่างนี้ มองมานะคะ นี่ใช่ไหมคะ มันเยอะๆ เยอะๆเลย อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ระบายหนึ่งช่องคือมอง อย่าเพิ่งทำ หนึ่งช่องคือแค่นี้ ระบายเลยค่ะ ช่องเดียว หนึ่งช่องคือแค่ช่องเดียวแค่นี้ ระบาย
ครูระบายแล้ว
จ้า แค่นี้นะคะ แล้วมันจะมีเลข ดู ไม่เป็นไร ครูผาระบายได้เลย มันจะมีเลข 1 อยู่อย่างนี้ เห็นไหมคะ โฟวินเลข 1 หรือเลข 0 1 หรือ 0 คะ
1
1 หรือ 0 คะโฟวิน โฟวินกับซัน 1 หรือ 0
1
ระบายผิดแล้ว